เบิด เออเป็นผู้หญิงผู้ให้เนี่ย จะสร้างแล้วแม่กำลังดื้อดื้อคักดื้อคัก เดี๋ยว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 สาวผู้ให้ทั้งครูสาวผู้ให้ไทยเปียโอ้ย ฟัง ฟังยายฟังคุณยายก่อนนะคะฟังนะคะคุณยายจะเล่าอะไรให้ฟัง นะคะ อย่าซนหลาย ผู้ให้บ่พอ ผู้ให้ละมึนอีกผู้ใดเขาสิฮักฟัง เออผู้ให้ละมึนไผเขาสิฮัก ขายกาแฟซอยยายขายของซอยยาย อยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆก่อนขายครีมกันแดดค่ะขายครีมกันแดดค่ะ ผู้ให้ละมึนนี่คือเอาไปโพสบ่มีคนหักแล้วเนี่ยนั่นบ่มีคนบอกว่าน่ารักเลยไม่มีเลยนั่นดู ฟังฟังยายก่อนฟังหยุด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 นิ่งๆนั่งฟัง เดี๋ยวยายจะพาไปศัลยกรรมเนี่ย นี่จมูกก็หัก ปากก็ยื่นไปจัดฟันฟันให้เข้าที่นี่ ไปเสริมดั้งเนี่ย นี่หน้าหักเนี่ยอีนี่ก็หน้าหักปากยื่นเนี่ย ผู้ให้ทั้งคู่ เออ ไปบ่เดี๋ยวฟังฟังหาเงินไปเสริมดัง หยุด นางลง นางฟัง ผู้ให้ เออเนี่ยมีโสฟังแล้วมีโสจะเสริมมันบ่ลูกเสริมดังเนาะ เออ ย้ายว่าอีหล่าผู้ให้ต้องเสริมดัง ใส่หน้าโตเด้อีนี่จัดฟันยางไงโต เสริมดังพร้อมย้ายข้างกระไตพร้อม ย้ายขากรรไกรด้วย อ่า เดี๋ยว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 ฟัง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 ก่อนฟังก่อน สวัสดีค่ะ เมียก็ได้ มึงเบิ้งหนามึงหักรู้ป่ะเนี่ยมึงอวยขามึงรู้เบิ้งได้รู้น่ะ ดังอยู่ใส่ป่ะเนี่ยดังน่ะ นั่นน่ะเบิ้งปากรู้ป่ะน่ะ พวงแขวผู้ให้ป่ะเนี่ยเออ หนาเขาบ่สวยเขาต้องหาเงินหลายๆ โอเคบ่เขาจะไปมั่วมึนอยู่บ่ได้ดิ จะมึนไม่ได้นะคะ มึนมึนใหญ่เลย เออไม่เดี๋ยวฟังก่อนฟัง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 นั่นน่ะแม่แม่บอกว่าอย่ามึนหลาย น่ะมิโซนิ่งแล้วมิโซฟังยายใช่ไหมคะ นัดตัวอีนี่ผู้ให้ก็มูแห่งมึนหลาย ฟังมึงนั่นสิเบิดหลายก็มูขั้นเสริมเข้ามานี่ ดังแม่นไม่แต่หูหันใจแล้วบี้เข้าไป <laughs> ว่ามันหูเปียวแย่ หามึง อีเปียวแย่ อีเปียวแย่อีเปียวแย่อีเปียวแย่มึนหลาย น้องอยู่หายดีเรียงแม่อยู่โรงพยาบาลเลยนะตอนนี้ตรวจรอผลเลือดอยู่ สวัสดีค่ะโอ้ยพอได้หยอกเดี๋ยวนั่นโดดลง หยุดของพี่เกียหยุดเฮ้ย พี่น้องเลยกว่าขึ้นเมียแท้ ใบมันเสียงดังกวนเขา มันก็มากัดขวางขึ้นมาถึงนี่ เอาบ่ค่ะเอาบ่ เอาไปเลี้ยงซอยบ่เอาลูกบักฟ้าบ่แต่เบิ้งดูฟ้ามันคือขั้นแต่ลูก แต่เบิ้งให้แม่เบิ้งด้วยแม่เบิ้งบักฟ้านี่กับพ่อบักฟ้า แต่เบิ้งขั้นมาเลย เบิ่งแม่เบิ่งแม่จ๋าเบิ่ง โอ้เฮ็ดหมันแล้วไข่มันรีบลงเนี่ยทุกคน ไข่เขารีบลงอ่ะตัวตัวไอ้ด้วเขาก็ยุบด้วย อ่าไอ้บักด้วก็น้อยลงหัว หัว หัว ขายของช่วยแม่เท่านั้น ปั๊มลูกออกมาเยอะๆมันต้องทำงานช่วยกันนะ นี่แหละต้นตำรับดังฮักนะ หูดังว่านเปียวเนี่ยชีวะว่ามันเอาสู หัวหนอว่าหนาฮักดังเงินไม่ต้อง สมมติมันหันใจกึกๆแล้วนะ ผู้ให้กับผู้ให้ก็ด้วยเอกลักษณ์ของเขาคือผู้ให้ขอให้น้องยูหายเร็วๆนะคะขอบคุณนะคะพี่วิมลขอบคุณนะคะ เอกลักษณ์ของเขาคือความผู้ให้ผู้ให้ผู้ให้ ก็ได้หยอกได้มวนน้ำหลาน สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ แม่ซักผ้าอยู่เครื่องซักผ้าทำงานวิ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 น นานมาแล้วน้องยูมาแล้ว น้องยูกิมาแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้ามาได้เลยค่ะ ขอให้คนเก่งของแม่หายไวๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ให้น้องหายเร็วๆค่ะกลับไปบืนเฮ็ดงานอยู่สองมือ เริ่มไข่ตื่นเช้ามา นะ เอาเขาเอาเขา เริ่มไข่ตอนตอนตื่นเช้ามา มือเล่นอยู่โคราชมือแรกค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วลูกแต่คือบ่มีเขาอีหลังอะไรสั่งเขา
เออ
อย่าไปทำพ่อพ่อมี
เจ็บ
มีไข่อยู่ปะ เจ็บขิงมันเขาก็เป็นไข้อยู่เขาก็ต้องไปแสดงไงคะเราก็เลย พ่อพ่อระวังระวัง เอาของยุกิลงก่อนอุ้ยอุ้ยน้อยเนาะ ไม่สิตายย้อนหลัง เมื่อกี้นี่คอยเพิ่งสงบมันเขาบ้างเลยละหมอ ใครยังอะลูก
เป็นทอนซิลจั่งซี้
โอ้ทำสิ้นคือเก่า
ถ้าบ่ดีขึ้นก็ได้ไปฉีดยา
เขาฉีดยาปะ
บ่ บ่ให้หยังเลย
เนี่ยโรงพยาบาลประมาณนี้ เรือเรือกระเป๋าลูกได้อยู่ทั้งคนอ่ะพ่อกระเป๋าเฮ้านั่นเอาขึ้นมาไว้ซื้อกันพ่อนอนพักผ่อนเลยเดี๋ยวแม่เคลียร์เองนะ
พ่อ
ระวังไปด้วย
เอาเอาวางไว้หม้องซั้นลงมาได้บ่สิยกออก
ได้ ว่าได้สุด
ไปหาต้นทั้งหมด
เป็นยัง
วิ่นเลยนั่นเลย
บ่ได้นอนความดันเลยน่ะ เป็นยังไง
นั่งอ้วอ้วอ้วอยู่โรงพยาบาล
มาคือเหลียงเหลียงวะมานอนพักก่อนมามาพี่มานอนหัวต่ำๆดูมา มานอนตักมาเร็ว
ออกมา
หน้าเหลียงว่ะ เราบ่ได้นอนยายามานี่หนีบมึนหลายหัวแต่สงบ แล้วแม่ได้จัดบางนั้นไหม ที่ได้เอาไปติดทั้งคุณ
โอ้กินน้ำปิดแอร์กันบ่
อ่าปิดเลยปิดเลยเดี๋ยวเปิดพัดลมก็ได้ สวัสดีค่ะหายไปๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ได้ยาอย่างไรนะแก้อักเสบ
บ่ได้หยัง
เอาว่าได้ได้ยังไง
ได้แต่ยาแก้แพ้
โอ้ แก้อักเสบกับว่าหายติ
มีแต่พยาบาลอื่น
อยากแก้แพ้อยากเสียบว่าอยากแก้เสียบ
โอ้ยาแก้อักเสบได้อยู่ลองกินยาแก้อักเสบก่อน ทอนซิลมันนี่เป็นอาการนี่แหละมัน แสดงว่ามือที่ว่าหยาเขาข้อแล้วมันมันมันไงมือมือเรียนอยู่โคราชแล้วก็พอดีบ่ได้พักต่อได้ค่ะก็ไปกินข้าวกินน้ำสิได้นอนก็ตีสามตีสี่ แต่ มันไงพร้อมในมือนั่นน่ะไงครับ ลูกมันดื้อหลายบ่ฮู้จักความที่เฮ็ด จะได้ค่อยมึนเอากระดอกกระเดีย อีมิโตกับอีนัตโตเด้อมึนคัก มึนแบบบ่มีหม่องบอกเลย มึนหลายมึนหลายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเย็นๆตะกร้ามาได้เลยค่ะ ยุ่ไม่มีอะไรดูคอมเมนต์เพราะว่าไม่ได้ชาร์จมาแล้วก็ไม่รู้ต้องเข้า ไวไฟ ยังไง ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้ามาเลย นั่งกินกาแฟอยู่
โอ้ยคือดื้อแท้ลูก ห่วย มันเกินเหตุแหม
อืมเด็กน้อยก็เป็นสัตว์
เอออยู่ซื่อๆเนี่ย
เดี๋ยวเดือนที่สี่ที่หาอะไรเศร้าเดือด
โอ้ยสาธุ
เขาพ่อมูกันได้เขาเกิดเขาเกิดพร้อมกัน เขารู้สึกกลางมานี่มานี่มานี่
ไอ้เจ๊คายมันเครื่องบ่มันดื้อ
อุ้ยตัวผู้บ่ดื้อเด้อตัวแม่เมื่อกี้บ่สงบเลย
เออเฮ้ยเป็นเสียแม่
บอกว่าที่หาเงินไปเสริมดังค่อยเงียบ มาเนี่ย
ใช่อีคายน้องดงแล้วน้องดงก็ดื้อ้
โอ ดงตาบอก
นอนแล้ว
ตาบอกว่าขั้นมันให้เลือกเลือกเอาดงไว้ผู้เดียวท่าน
เว้ย
บักดงมันน่ะนั่นบักดงบ่ดื้อคือหมู่เด้
โอ้ยอย่าว่า
บักหมู่ดื้อ
โอ้ มีเมียมันจะขายถุงมันด้วยเลย ใจขายถุงเถื่อ
บ่มีไผเขาซื้อดอกนะ
ไปหาไปหาเดือด
เอาน้ำอุ่นปะกินน้ำอุ่นปะ กินบ่น้ำอุ่นอ่ะ นี่นี่กับน้ำอุ่นพอดี
โอ้มา
เอาปะ เดี๋ยวเทให้
กินกาแฟนะ
บ่บ่อย่าฝ้าวกินมันนี่บ่หลับ เดี๋ยวเทใส่แก้วพุ่น
มันหลามันบ่เป็นหยังไงกินมันอ่อนหยัง
จังค่อยตื่นขึ้นมาจังค่อยกิน ตื่นขึ้นมาช่วงบ่ายค่อยกิน ไปกินข้าวไปนอนมันจะได้นั่น ชุดนี้มาจากลง
มันไม่เป็น
ของมานอนเด้อสิได้ให้คอยสิไปซื้อของ กินน้ำอุ่นๆครับตื่นขึ้นมาค่อยกินเลยก็ได้ ต้มน้ำไปให้ตาก่อนนะน้องดวงไปขายของซะย้ายแต่ได้สัญญกรรมคือเขาว่าเบิ่งหนาก่อนเมื่อกี้นี่สองสาวนั่นย้ายบอกว่าขายของเลยจะพาไปเสริมดังเปียคักเปียเนี่ยมันเปียวเนี่ยใช่เบิ่งของมังหลาเป็นเปียวว้ายอันนี้ดังคือว่าดังมันคือว่าเป็นเปียวเนี่ย ดังมันมันยื่นออกมาเป็นหมาไซบีเรียนธรรมดาเบิ่งเอออันนี้ไม่ได้เสริมหนาครับ อันนี้ไม่ได้เสริมหรอกครับไม่ได้เสริมเด้อ ใช่ไหมเขาลอยแล้ว สวัสดีค่ะ จิ้มกันแดดแล้วค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ของด้งเห็นไหมของด้งไม่หักเหมือนหมาหน้าธรรมดาเห็นปะด้งเป็นหมาหน้าธรรมดาหน้าเง่า บ่หน้าหักคือชิวาว่านี่ลักษณะไม่ใช่ลูกชิวาว่านะจากไหนมาเกิดก็ไม่รู้ ไม่มีดั้งแมบ อีสองสาวนั้นแบบชิวาว่าล้วนๆเลยหน้าเหมือนพ่อมาก ดั้งหัก ปากยื่น พวกนั้นหมดเยอะค่ะหมดตังค์เยอะแน่ๆเลยถ้าเสริมนะของด้งไม่ต้องเสริมนะ ของด้งหล่อแล้วเห็นไหมดูละอะไรคะดูไล่คาง มันเป็นลูกซีวาว่าเลยน่ะ มาจากไซเลนเนี่ยคู่บ่า ฮะบักหลาเป็นไซบีเรียนติเดี๋ยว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 เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ย้ายเบิ่งกัน บักหลาเป็นไซบีเรียน บักหลารอมันบ่ลูก โอ้บักบักกระด้งรอดังบ่หัก ดังบ่หักดังบ่บี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาสานั่งนั่งสวัสดีครับนั่งก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับดงมาช่วยยายขายของครับอ่ารูปหล่อครับ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปซุ่มปึกกระหลึงซุ่มมืดตะกึดเราไม่ต้องไปกับพวกมัน เออเราทำงานดีกว่าเราคนหล่อ เราไม่ต้องไปอยากเล่นกับพวกหน้าตาไม่ดี นะ เข้าใจไหมครับ นะ หนูหน้าตาดีมาก หนูไม่ต้องไปเล่นกับพวกหน้าหัก นะพวกดั้งหักหักหน้าหักหักปากยื่นยื่นไม่ต้องเล่นกับมัน นะเราต้องแบ่งชนชั้น <laughs> ให้พวกมันมึนอย่างเดียวค่ะพวกผู้หาย ผู้หายพวกมึนพร้อม ดงลูกคนข้างบ้านไม่ตรงปก <laughs> น่าจะใช่ค่ะยูมิกับยูฟ่าเป็นชีวาบ้า แต่ไอ้ดงหน้าเหมือนไซบีเรียน <laughs> แล้วแล้วหน้ายาวเหมือนหมาธรรมดาไม่มีร่างหักไม่มีอะไรเลย ใช่ไหม ยูมินี่ไปทำอะไรมามิ ลูกหน้าไม่ออกมาเหมือนพ่อเหมือนแม่เนี่ย ไอ้ฟ้าเศร้าใจเลยลูกไม่เหมือน แล้วมาดูพ่อกับลูกมันเหมือนกันตรงไหนเดี๋ยว เดี๋ยวนี่คือพ่อนี่คือลูกพ่อ ไอ้ดงนี่อีมีต้องมีสู่แท้ มันไม่ได้ผู้ให้ดังหักคือทุ่มนั่นนะ ผู้ให้บ่พ่อมึนพร้อมนะ อืม นั่น เอาดูดูนั่นเห็นป่ะ
เอา ไอ้บริการ
เออเออเออไปแล้วกระโดดใส่อีซุมหานั่นนั่นดังหักบ้านเปี่ยวเนี่ย
มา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 
มากระด้งหล่อๆมานี่มามาขายของมา
ลงมาพี่
ฝุ่นฝุ่นฝุ่นหนามึนไหนใส่เบิ้งมาหาเงินศัลยกรรมเร็วๆก่อยว่ามาหาเงินศัลยกรรมสู่ผู้ให้นะพากันหยอกกันมึนไหลแล่นขึ้นแล่นลง
ลง ไปยังมาหาอีกป่ะ
มามานี่มานี่เลยอีผู้หายไง ผู้หายอยู่สองคนแหละเรียนอยู่ ลงมาลงมาเนี่ย ไอโมหายไอโมมีเห็บได้พอเห็บเกาะมัน
มั่วเลย
บักสู้โมนี่ ไปขึ้นกระถางต้นไม้เจ้ามาแสดงว่ามันแปลมาจากไหน มีฝุ่นบ่ มาน้ำฝุ่นเนี่ยนะ กินกาแฟบ่
บ่
ยังบ่อืม
หล่นกาแฟหล่น
อ๋อ มาเนี่ยนวดใจมือให้วางโทรศัพท์เช้าเล่นโทรศัพท์การเล่นโทรศัพท์หลายๆเขาว่ามันตายได้ตัว
ว่าเอาไปแล้วจ้ะ โอเค
นวดให้ผัวก่อนนะคะผัวตุยค่ะ
อ่าจำเคยโทษป่ะ
ผัวดีๆอย่างนี้หายาก
จบ
ใช้ง่ายขายคล่อง เอาลูกสาวอีอ้วน
อ่า
เอื้อผู้ให้หลายตากับเอื้อนน่ะเอื้อ ตายืนยืนเดินลง
มามามาอย่างนี้นัดตัวมา
บ่มันผู้ให้มันมึนกว่า
นัดตัวมาหาอีกป่ะ
โอ้บอกแล้วบอกแล้วเดียวให้เหลียเออเก๋ย้ายมาผู้ให้หลาย
หักไหลหักไหล หักไหลหักไหล
<laughs> สวัสดีค่ะแม่อุ้มสวัสดีค่ะสวัสดีพี่มะนาวนะคะสวัสดีนะคะ
ฮักกันฮักกัน
ตอนนี้แม่อุ้มปักหมุดอยู่ที่กันแดดนะคะกันแดดก็ทาให้ดูแล้วว่าใส่ฟิลเตอร์ให้ผิวเป็นยังไงแล้วก็ปกป้องแสงแดดด้วยนะคะบางเบาสบายหน้าไม่อุดตันรูขุมขนนะคะไม่ช่วยไม่ทำให้เกิดสิว
ฮักกันฮักกัน
นะคะ ต้องเอาไปลองต้องลองให้ครบนะคะไม่ว่าจะเป็นสบู่ ครีมทาเช้าเย็นแล้วก็กันแดด
ผู้ใดกวนกัน
ใครที่ได้ใช้แล้วรีวิวมาหน่อยนะคะ
เป็นสาวหรือกวนกันเลย เป็นสาว
ขึ้นลงพักกันส่วนกันขึ้นลงเรียนขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนี่แหละ นี่ก็ กัดกันมาเนี่ย
ใช้ก็ขึ้นขั้นใดกิน
สองสาวดาวยั่ว
นอนเอียนหลังคนนั่นนะ
มาโม่มากะโม่มาแล้ว มากะโม่มาแล้ว นี่ขายของใส่ยาใส่เบิ้งใส่เบิ้งวันนี้ได้สัญญกรรมมือเขาบ่ดังฮักบ่ ใส่เบิ้งบางทีกับรอไม่ได้สัญญกรรม
หานอนผมมันเนี่ย
เดี๋ยวค่อยยอมให้คือมีอยู่เนี่ย
วะเออไปไปยากเลย
ไป ไปซื้อนั่นให้เด้อเดี๋ยวค่อยแต่งความให้ไปซื้อ
อ๋อ ไปร่วมกันบ่ได้ตรงนี้
โอ้พอเบิ้งโอ้
ยาก
ไอ้นี่ดังคมเด้ เดี๋ยวผู้ชายคือบ่ดังหักแต่คน แปลกบ่
ระวังหลายอยู่เลย
นี่ผู้ชายดังยื่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันหายพ่อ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 เอาแต่ใจพ่อ สมนั้นดังหักเป็นหูซีวีเบิดคือพอได้ไผนี่ โอ้ บ่กินกินบ่กินบ่บ่ให้ไปหาตาทรมานโลด
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาหาอยู่มาเร็วมาเร็ว
คืออีเมีย
ชั่วโมงอยู่ใช่ละชั่วโมงอยู่ใช่ละ
บ่ให้ไปบ่ให้ไปย้ายไปไป
ชั่วโมงอยู่ใช่ละ
เบิ่งย้ายเบิ่งก่อนว่าได้สัญญกรรมมองใด ดังหักบ่มาหักรอรอรอ รอครับ
มาหอม
ครับ
หอม
แต่ว่าหนาเงาเสกเล็กวะ
มาหอม
ต้องได้จับหนาด้วยหนาเงาเสกเล็กนะ ใส่เบิ่งซุ้มสาวได้เสื่อมดังวะเนี่ย
มาหอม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 
มวนน้ำหลานเลยพี่ดอกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขั้นเขียวอ่ะขั้นเขียวอ่ะขั้นเขียวอ่ะ
พี่ดอง ลูกหมาชื่อว่าคอกเนี่ยมันคือกันแบบพี่ดองพอเจ้ามานั่งซ้อมอยู่ที่เป็นตะหยงไว้หรือเด้ อีผู้ยิ้มผู้หายโอ๊ย ผู้หายกันยัง ตืมตดเหม็น
โอ้
ซูโม่กับอุด้งหนาพี่ยูมิดังพี่ยูมิ ดังบ่หักบ่เหงียนก็บอกฟ้าบอกฟ้าผู้ให้อะไร ผู้ชายเหมือนแม่ แต่ว่าคนฟูจากไอ้ด้งมาจากไหนก็ไม่รู้ อืมจุบกันนะจุบกัน
ไม่อยากลง
เอามันลงซะแถว มึนไหล
ฮะ
วัดใกล้ฉันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวนี้ เป็นความสุขพี่น้องเอ้ย นอนมั่งเด้อเป็นยังหลับหลับมานอนกันบ่ เป็นไรถึงไม่หลับไม่นอนกันคะ กินกาแฟเราดีดบ่ บนาจะนะกาแฟอุ้มรักกินเรานอนหลับอยู่ดี ใส่คาเฟอีนต่ำนะคะแต่ว่ารสชาติกาแฟยังเหมือนเดิมนะคะการันตีได้เจ้าของแบรนด์กินเองกินทุกทั้งวี่ทั้งวันกินแล้วจ่อยลงจ่อยลงนะคะไม่เชื่อก็มาเจอตัวจริงว่า จะ